พลังเวรข้ามชาติ เวรเป็นคำพระ ได้ยินได้ฟังและพูดกันจนชินหูชินปาก คนรุ่นเก่ามักจะสอนลูกหลานว่า อย่าไปจองเวรจองกรรมกับเขาเลย หรือบอกว่าให้อภัยมันไป อย่าไปจองเวรกับมัน หรือเตือนสติว่า อย่าไปสร้างเวรสร้างกรรมอะไรกับใคร คำนี้เลยติดหูติดปากกันตลอดมา และพอจะเข้าใจได้บ้างว่า อันว่าเวรนั้นคงจะร้ายกาจนัก ผู้ใหญ่จึงได้บอกได้เตือนกันอย่างนั้น แท้จริงแล้ว คำว่าเวรนั้นหมายถึง ความผูกอาฆาตพยาบาทก็ได้ หมายถึงความปองร้ายก็ได้ หมายถึงความรู้สึกเดือดร้อนเพราะกรรม หรือชะตากรรมของตนก็ได้ แต่โดยทั่วไปจะเข้าใจได้ว่า เวรหมายถึง ความผูกอาฆาตพยาบาทกันไว้ เพื่อจะเอาคืนในวันข้างหน้า เวรนั้นมีพลังมากมายนัก ก่อเวรหรือสร้างเวรไว้แล้วก็ติดตาม เพื่อจะได้ทวงคืนเมื่อได้โอกาสก็จะแก้แค้น คนที่ถูกแก้แค้นก็จะคิดอาฆาตคนที่ทำกับตนอีก กลายเป็นผูกเวรกันไปเรื่อยๆ ติดตามตัวติดตามความคิดไปตลอดชาติ ตายไปแล้วก็ยังมีพลังมีอำนาจ ชักนำให้แก้แค้นได้อีก ทั้งที่ไม่เคยรู้จักกัน เพิ่งเคยเห็นหน้ากันครั้งแรก แต่พลังเวรทำให้รู้สึกเกลียดหน้า ทำให้ไม่ชอบหน้า ทำให้อยากทำร้าย อยากจะด่า อยากจะว่า เป็นต้น นี่คือพลังเวร และเป็นพลังส่งผลข้ามภพข้ามชาติก็ได้ และหากยังคิดอาฆาตพยาบาทกันอยู่ เวรก็จะติดตามไปเรื่อยๆ ทำร้ายกันไปเรื่อยๆ หลายภพหลายชาติ เวรก็ยังไม่เบาบาง จนกว่าจะให้อภัยได้ การให้อภัยนั้นเกิดจากความรู้สึกไม่จองเวรขึ้นในจิตใจ ความรู้สึกไม่จองเวร เกิดขึ้นได้จากความมีขันติ ความมีเมตตา ความมีโยโสมนสิการ ความพิจารณาอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือหลายอย่างพร้อมกัน ความมีขันติหมายถึง ความอดทนอดกลั้นไว้ได้ ไม่ผูกเวรต่อไป ความมีเมตตาหมายถึง มีความรักปรารถนาดี ไม่ต้องการให้เดือดร้อนกันต่อไป โยโสมนสิการหมายถึง การสนใจคิดได้ว่าเมื่อผูกเวรต่อไป ก็จะทำให้เดือดร้อนไม่รู้จักจบสิ้น ความพิจารณาหมายถึง การใช้ปัญญาพินิจถึงผลดีผลเสียของการมีเวรต่อกัน แล้วก็ตัดสินใจเลือกที่จะไม่สานต่อเวรต่อไป เมื่อความรู้สึกเหล่านี้เกิดขึ้น ก็จะทำให้มองเห็นข้อด้อยของการจองเวร ทำให้คิดเลิกละ ไม่คิดก่อเวรต่อไป ซึ่งเรียกว่าไม่จองเวร จากนั้นการให้อภัยก็ตามมา เมื่อให้อภัยได้ เวรก็จะถูกตัด การให้อภัยจึงสำคัญนัก แม้อีกฝ่ายจะยังมีเวรยังอาฆาตพยาบาทอยู่ แต่เมื่ออีกฝ่ายให้อภัยเสียแล้ว เวรจะค่อยๆสงบลงและหมดพลังไปในที่สุด ในสมัยครั้งพุทธกาล มีเรื่องที่คนจองเวรกันไว้ ต่างแก้แค้นกันไปมา แม้ข้ามภพข้ามชาติ ก็ยังเกิดมาเพื่อได้แก้แค้นกันอีก เป็นเรื่องอันเหลือเชื่อ ท่านจึงบันทึกเป็นหลักฐานไว้ในคัมภีร์ เรื่องเกิดขึ้นที่เมืองสาวัตถี มีครอบครัวหนึ่งทำอาชีพกสิกรรม คู่สามีภรรยาและบุตรชาย อยู่รวมกันอย่างมีความสุข ต่อมาสามีได้สิ้นชีวิตลง หน้าที่ทั้งในการทำนาและดูแลบ้าน จึงตกไปอยู่กับลูกชาย เขาตั้งใจทำเพื่อตอบแทนพระคุณแม่ แม่ซึ่งเห็นลูกชายเหน็ดเหนื่อยมาก ก็สงสาร จึงออกปากให้ลูกหาผู้หญิงมาเป็นภรรยาสักคน ลูกชายปฏิเสธว่าไม่เป็นไร แต่เมื่อแม่รบเร้าบ่อยเข้า จึงบอกให้แม่ไปสู่ขอผู้หญิงจากตระกูลหนึ่ง ซึ่งคุ้นเคยมาเป็นภรรยา เมื่อมาอยู่ด้วยกันก็รู้ว่าภรรยาเป็นหมันมีบุตรไม่ได้ ผู้เป็นแม่ทราบดังนั้น จึงบอกลูกชายว่า ธรรมดาตระกูลที่ไม่มีบุตร ย่อมพินาศ ประเพณีก็จะสืบต่อไม่ได้ เพราะฉะนั้นจำต้องหาหญิงใหม่มาเป็นภรรยา ฝ่ายแม่จะเป็นคนจัดการให้ ลูกชายก็ปฏิเสธ ไม่ต้องการที่จะมีภรรยาอีกคน ฝ่ายภรรยาทราบเรื่องและรู้ธรรมเนียมดี จึงขันอาสาที่จะหาหญิงซึ่งไม่เป็นหมันมาเป็นภรรยาอีกคนพร้อมกับตน ซึ่งสามีก็มิได้ว่าอะไร นางจึงไปสู่ขอหญิงสาวจากครอบครัวหนึ่ง โดยอ้างว่าตนนั้นเป็นหมันไม่สามารถมีลูกได้ หากได้นางไปเป็นภรรยาของสามีตนอีกคน และถ้ามีลูกก็จะได้ทรัพย์สมบัติและได้สืบตระกูล เมื่อพ่อแม่ของหญิงสาวอนุญาต จึงพาเข้ามาอยู่ในครอบครัว ในฐานะเป็นภรรยารอง นานวันเข้า นางผู้เป็นภรรยาหลวงได้คิดว่า หากภรรยารองมีลูก นางและลูกก็จะได้เป็นเจ้าของมรดกทั้งหมด เราก็จะตกอับหมดความหมาย เมื่อคิดได้ดังนี้ ความริษยาก็กำเริบขึ้น นางคิดหาทางที่จะมิให้ภรรยารองมีลูก โดยนางได้สั่งกำชับภรรยารองว่า หากตั้งครรภ์เมื่อไร ก็ขอให้บอกตน ฝ่ายภรรยารองเป็นคนซื่อและตกอยู่ในฐานะคนรับใช้ของภรรยาหลวง จึงตกปากรับคำ เมื่อตั้งครรภ์ขึ้น นางจึงได้บอกภรรยาหลวงให้ทราบ ฝ่ายภรรยาหลวงก็จัดยาพิเศษให้เอาไปกินกับอาหาร โดยบอกว่าเป็นยาบำรุงครรภ์ แต่แท้ที่จริงแล้ว ยานั้นเป็นยาทำลายครรภ์ ภรรยารองรับยามากิน แล้วก็แท้งครรภ์ตกไป โดยนางเองก็ไม่รู้สาเหตุว่าเกิดจากอะไร เมื่อตั้งครรภ์เป็นครั้งที่สอง ภรรยารองก็บอกภรรยาหลวงอีก และภรรยาหลวงก็จัดยาพิเศษให้อีก และทำให้ภรรยารองแท้งลูกเหมือนเดิม หญิงเพื่อนบ้านทั้งหลายรู้เรื่องเข้า ว่านางแท้งลูก จึงไถ่ถามดู นางจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง เพื่อนบ้านก็ตำหนิว่า ช่างไม่รู้อะไรเสียเลย นางภรรยาหลวงเขาทำยาแท้งให้กิน จึงแท้งลูกถึงสองครั้ง เขาทำเพราะกลัวว่าเมื่อนางมีลูก จะได้เป็นใหญ่ในครอบครัว เพื่อนบ้านก็บอกนางว่า ต่อไปอย่าได้บอกภรรยาหลวงอีกว่า ตัวเองมีครรภ์ นางก็รับปาก เมื่อนางตั้งครรภ์ใหม่อีกครั้ง จึงไม่บอกให้ใครทราบ จนกระทั่งครรภ์โตขึ้น ภรรยาหลวงเห็นเข้าก็ตกใจ จึงได้ต่อว่า ว่าทำไมไม่บอกเธอ ภรรยารองก็ตอบว่า เพราะบอกนี่แหละ จึงต้องแท้งลูกไปถึงสองครั้ง แล้วก็นิ่งเฉยไป ฝ่ายภรรยาหลวงรู้สึกเจ็บใจเป็นอย่างยิ่ง แต่ก็ทำอะไรตอนนั้นไม่ได้ นางได้แต่รอคอยเวลา หาโอกาสทำลายครรภ์ อยู่มาวันหนึ่ง เมื่อภรรยารองมีครรภ์แก่ใกล้คลอด จึงได้โอกาสผสมยาทำแท้งกับอาหารให้นางกิน ภรรยารองกินเข้าไปแล้ว แต่ครรภ์ไม่ตก แต่เด็กที่อยู่ในครรภ์ได้พลิกตัวมานอนขวางช่องคลอดเอาไว้ ทำให้ผู้เป็นแม่ เจ็บปวดรวดร้าวอย่างแสนสาหัส ไม่มีใครช่วยได้ ภรรยารองนางจึงตั้งความปรารถนาเอาไว้ว่า เธอทำลายฉัน เธอนำฉันมาแล้วก็ทำลายลูกของฉันถึงสามคน ตอนนี้ฉันกำลังจะวิบัติ ฉันตายไป ขอให้ได้ไปเกิดเป็นยักษินี ได้กินลูกของเธอบ้าง ภรรยารองนางตั้งความปรารถนาเช่นนี้ แล้วก็สิ้นชีวิตลง และได้ไปเกิดเป็นนางแมวอยู่ในบ้านหลังนั้นนั่นเอง ฝ่ายภรรยาหลวงเมื่อสามีจับได้ว่าเธอเป็นผู้ฆ่าภรรยารอง ทำให้ตระกูลวงขาดสูญ จึงโบยตีนางอย่างแสนสาหัส นางทนพิษบาดแผลไม่ไหวก็สิ้นใจตาย และได้ไปเกิดเป็นแม่ไก่อยู่ในบ้านหลังนั้น ต่อมาแม่ไก่ตกลูกหลายตัว นางแมวก็คอยมาลักกินลูกไก่ไปเสียทั้งหมด แม้ครั้งที่สองครั้งที่สามที่ทำเช่นเดียวกัน สุดท้ายแม่ไก่ได้ตั้งความปรารถนาว่า เธอมากินลูกของฉันถึงสามครั้ง ตอนนี้ยังกินฉันอีก เอาเถอะ ต่อไป ขอให้ฉันได้กินลูกของเธอบ้าง จากนั้นไม่นาน แม่ไก่ก็ได้ตายลงไป และได้ไปเกิดเป็นแม่เสือเหลืองอยู่ในป่า ส่วนนางแมว ครั้นตายแล้ว ก็ได้ไปเกิดเป็นแม่เนื้ออยู่ในป่านั้นเหมือนกัน เมื่อแม่เนื้อตกลูกทีไร แม่เสือเหลืองก็จะมากินเสียทั้งหมด ตามอำนาจเวรที่ผูกกันไว้ สุดท้ายที่จะกินคือแม่เนื้อด้วย ก่อนตายแม่เนื้อได้ตั้งความปรารถนาไว้ว่า เธอมากินลูกฉันถึงสามครั้งสามหน ตอนนี้จะกินฉันอีก ฉันตายแล้วไปเกิดใหม่ ขอให้ได้กินลูกของเธอบ้าง ตั้งความปรารถนาแล้วก็ตายไป ได้เกิดเป็นยักษินีอยู่ในเมืองสาวัตถี ฝ่ายเสือเหลืองตายไปแล้ว ได้เกิดเป็นหญิงสาวในตระกูลแห่งหนึ่ง ในเมืองสาวัตถีนั้นเหมือนกัน เมื่อเจริญวัยแล้ว ก็ได้แต่งงานไปอยู่กับสามี จนกระทั่งมีลูกชายคนหนึ่ง ด้วยอำนาจเวรกรรมที่ตั้งความปรารถนาไว้ต่อเนื่อง ทำให้นางยักษินีอยู่ไม่เป็นสุข เที่ยวสืบเสาะหาเพื่อที่จะกินเด็ก เห็นเด็กคนอื่นก็ไม่อยากกิน พอเห็นลูกของนางผู้เป็นคู่เวรกันเข้า ก็อยากจะให้กินทันที จึงได้ปลอมแปลงตัวมาเป็นเพื่อนหญิงของนาง ผู้คนในบ้านก็ไว้วางใจ จนกระทั่งยอมให้ไปพบเด็ก นางพบเด็กแล้วก็หลอกล่อเด็กไปในที่ลับตา จับฉีกร่างแล้วกินเสีย เสร็จแล้วก็เล็ดลอดหนีไป เมื่อนางคู่เวรกัน มีลูกครั้งที่สอง นางยักษินีก็มาจับเด็กกินเสียอีกเหมือนกัน ในครั้งที่สาม นางคู่เวรของนางยักษินี มีครรภ์แก่ใกล้คลอด ได้บอกสามีว่า ในนี้มียักษินีมาหลอกกินเด็กไปสองครั้งแล้ว คราวนี้ขอกลับไปคลอดที่บ้านพ่อแม่ของตน จะได้ปลอดภัย เมื่อสามีเห็นด้วย จึงพากันเดินทางไปที่บ้านพ่อแม่ของนาง นางได้คลอดบุตรอยู่ที่นั่นโดยสวัสดิภาพ ฝ่ายนางยักษินี ติดวาระนำน้ำจากสระอโนดาตมาให้ท้าวเวสสุวรรณ หรือท้าวกูเวร เจ้าแห่งยักษ์ทั้งหลาย เป็นเวลานาน สี่ถึงห้า เดือน จึงไม่มีโอกาสรับรู้เรื่องราวของหญิงคู่เวร เมื่อออกจากวาระนำน้ำแล้ว ก็รีบไปยังบ้านของหญิงคู่เวรทันที และได้ทราบว่า นางกลับไปคลอดลูกที่บ้านพ่อแม่ของตน ก็คิดด้วยพลังเวรว่าจะไปที่ใดก็ตาม ไม่มีวันพ้นมือตนไปได้ พร้อมกับรีบรุดไปยังบ้านหลังนั้น พอดีในวันนั้น นางผู้เป็นคู่เวรกันได้คลอดบุตรมาหลายเดือนแล้วให้พ่อแม่ตั้งชื่อให้ลูกแล้วปรึกษากับสามีว่า ควรกลับไปที่บ้านของสามีได้แล้ว สามีเห็นชอบด้วยจึงพากันกลับโดยผลัดกันอุ้มลูกพอมาถึงทางใกล้วัดเชตวันซึ่งเป็นที่ประทับของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงพากันหยุดพักแล้วให้ภรรยาลงไปอาบน้ำในสระก่อน และให้สามีอุ้มลูกเอาไว้ เมื่ออาบน้ำเสร็จก็ลุกขึ้นมารับลูกแล้วให้สามีลงไปอาบน้ำและตนก็ยืนให้นมลูกอยู่ พอดีเหลือไปเห็นนางยักษินี ที่กำลังรีบรุดเดินมา จึงร้องตะโกนเรียกสามีว่า นางยักษินีมาขอให้รีบขึ้นมาเร็วๆแต่ก็ไม่อาจรอจนสามีขึ้นมาได้ นางจึงรีบอุ้มลูกวิ่งหนีเข้าไปในวัดเชตวันซึ่งพระพุทธองค์กำลังทรงแสดงธรรมอยู่ นางวางลูกไว้ที่แทบพระบาทสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมทั้งกราบทูลว่า ข้าพระบาทขอถวายลูกคนนี้แด่พระองค์ขอทรงให้ชีวิตแก่เขาด้วยเถิดนางยักษินีได้ติดตามสองแม่ลูกไปจนถึงวัดพระเชตวันแต่ถูกเทวดาผู้รักษาประตูห้ามไว้มิให้เข้าไป พระพุทธองค์ทรงทราบจึงตรัสให้พระอานนท์ไปนำนางยักษินีเข้ามาเมื่อนางเข้ามายืนต่อพระพักตร์พระพุทธองค์จึงทรงตรัสว่า เพราะเหตุอันใดเธอจึงทำเช่นนี้ ถ้าพวกเธอมิได้มาอยู่ต่อหน้าพระพุทธเจ้าเช่นเรา เวรของพวกเธอก็จะต่อเนื่องไปตลอดกัป เหมือนเวรของงูกับพังพอนเหมือนเวรของหมีกับไม้สะคอและเหมือนเวรของกากับนกเค้าแมว ทำไมพวกเธอ จึงทำเวรต่อเวรกัน ด้วยว่าเวรอย่างนี้ย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรเท่านั้น หาระงับได้ด้วยการจองเวรไม่ จากนั้น ได้ตรัสพระพุทธสุภาษิตว่า ไม่ว่าในกาลไหนๆเวรทั้งหลายในโลกนี้ย่อมไม่ระงับด้วยการจองเวรเลย แต่ย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร ข้อนี้เป็นธรรมดาที่มีมาเก่าแก่เนิ่นนาน เมื่อตรัสจบแล้วได้ตรัสให้หญิงผู้เป็นแม่ส่งลูกให้แก่นางยักษินี นางไม่ยอมเพราะกลัวจึงตรัสว่าอย่ากลัวเลย นางไม่ทำอะไรหรอก นางจึงยอมส่งลูกให้ ฝ่ายนางยักษินีรับเด็กมาแล้วก็กอดจูบด้วยความรักส่งเด็กคืนให้แก่แม่ตามเดิมแล้วก็เริ่มร้องไห้ พระพุทธองค์ทรงตรัสถามว่าเธอร้องไห้ทำไม นางยักษินีทูลว่าเมื่อก่อนตนมีความเป็นอยู่ลำบากยากเย็นนักไม่ได้อาหารพอที่จะเต็มท้องได้เลย ต่อจากนี้จะเป็นอยู่ได้อย่างไร พระพุทธองค์ทรงตรัสปลอบว่าไม่ต้องคิดกังวลอะไรมาก ให้ไปอยู่กับผู้หญิงคนนี้ก็แล้วกัน นางจะดูแลเธอเอง แล้วทรงฝากฝังนางยักษินีกับสองสามีภรรยา ทั้งสองยอมรับแล้วได้พาไปที่บ้าน ตอนแรกจะให้อยู่ภายในบ้าน แต่นางยักษินีปฏิเสธด้วยอ้างว่าพลุกพล่าน จึงให้ไปอยู่ที่นั่นที่นี่อีกหลายแห่ง แต่นางก็ปฏิเสธทุกแห่ง ด้วยเหตุผลว่าไม่สะดวก แต่ยอมที่จะอยู่กลางแจ้ง ที่มีอากาศโปร่งโล่ง สองสามีภรรยาก็ยอม และดูแลนางอย่างดี สุดท้าย นางยักษินีได้ตอบแทนบุญคุณของสามีภรรยา ด้วยการบอกฤดูที่เหมาะสมแก่การทำนาว่า ปีไหนฝนดี ปีไหนฝนแล้ง เมื่อฝนดีก็ขอให้ทำนาในที่ดอน เมื่อฝนแล้งก็ขอให้ทำนาในที่ลุ่ม ทำให้ได้รับผลผลิตจากการทำนา เป็นมรรคเป็นผลไม่มีเสียหาย ประชาชนทั่วไปก็พอได้รับอานิสงส์ด้วย